ดูดิ เส้นอยู่ไหนก่อน เห็นแต่หมูกรอบเนี่ย
แน่นๆเลยเครื่อง
แน่นๆมากดูดิเธอตักไปก็เจอแต่หมูกรอบอะลุงเขาให้เยอะมากเลยนะหมูกรอบอะดูมีเลือด เด้งๆเลยอ่ะเด้งๆเลยอ่ะ55 บาทได้ขายลูกหนึ่งเนี่ยเธอ ดู
อืม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้แจมพามากินข้าวเย็นกัน อยากกินก๋วยจั๊บแล้วคือก๋วยจั๊บร้านเนี้ย เขาว่าทั้งเส้นสะพานใหม่นี่คือแบบดังมาก ชื่อร้านก๋วยจั๊บลุงประยุทธ์แล้วกันเราขอเรียกเป็นคุณลุงแล้วกันนะว่าเขาค่อนข้างแก่มากแล้วอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็อยู่เส้นสะพานใหม่นะคะ ถ้าใครอยากจะมาจุดหลักจุดเด่นๆของที่นี่เลยก็คือเป็นเราจะเจอ BTS สถานีสะพานใหม่นะคะ ให้ลง ฝั่งที่เป็นตลาดยิ่งเจริญ ตรงนี้เราใช่ตรงนี้เราเป็นศูนย์อาหารแล้วเนาะใช่ไปดูร้านคุณลุงประยุทธ์ก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ คนเยอะหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะเพราะเรามาเย็นแล้ว ร้านคุณลุงเขาเปิดทุกวันนะคะ แล้วก็ปิด6 โมงเย็น พอเราเดินลงจากมันเห็นไหมแล้วเราเลี้ยวซ้ายมาซ้ายมือปุ๊บ ร้านจะสังเกตง่ายๆเลย พอเจอหัวมุมเลี้ยวขวาอีกทีนะคะ ใช่ร้านอยู่ศูนย์อาหารดูเธอดูดิมีที่นั่งโคตรเยอะเลย เออเห็นปะนั่งสะดวกสบาย มา เราถึงร้านกันแล้วมาดูกัน นี่ร้านที่เรากำลังจะมากินวันนี้ ประยุทธ์ก๋วยจั๊บนะคะ ราคาเขาก็จะเริ่มต้นที่อยู่ที่ 50 บาทเป็นธรรมดา แล้วก็พิเศษอยู่ที่ 55 บาทเขามีเกาเหลาด้วย แต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขานอกจากเส้นก๋วยจั๊บแล้วยังมีเส้นอื่นอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลองไปถามเขาดูนะคะ หนูเอาเป็นพิเศษ2ค่ะ เธอมาดูหมูกรอบโคตรน่ากินอ่ะ มีไข่ มีไส้ มีเครื่องใน มีอะไรอย่างงี้ด้วยนะ มีครบเลยอ่ะ นอกจากเส้นก๋วยจั๊บแล้วมีเส้นอื่น มีเส้นหมี่ด้วยเหรอคะ มีเส้นหมี่กับอะไรอีกคะ
ไม่มียอจับเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้เขา
แล้วก็เกาเหลา
เหลืออยู่2เส้นแล้วเป็นเส้นก๋วยจั๊บกับเส้นหมี่แล้ว
เกาเหลาไม่มีเส้น
ค่ะ เอาเป็นเธอเอาเป็นบะหมี่ไหม
มีบะหมี่ด้วยเหรอ
มีหมี่ด้วยลองไหมลองไหม
บะหมี่หรือหมี่
หมี่นี่คือเป็นหมี่เหลืองใช่ไหมคะ อ๋อเส้นหมี่ขาวแล้วเราเป็นเส้นก๋วยจั๊บเนาะ
อ๋อ เอาก๋วยจั๊บดีกว่า
เอาเป็นก๋วยจั๊บ2ค่ะ คุณน้าคะร้านนี้เปิดมากี่ปีแล้วอะคะ
50 ปี
โอ้อยู่50 ปีนี่เมื่อก่อนนี้เนี่ย
รุ่นพ่อ
อ๋อตลาดนี้มันอยู่มา50 ปีแล้วเหรอคะโอ้
รุ่นพ่อเลย
เขา
รุ่นที่สองแล้ว
อันนี้เป็นรุ่นที่2แล้วใช่ไหมคะเขาอยู่มาตั้งแต่ตลาดเขาอยู่รุ่นพ่อแล้วเปิดร้านตรงนี้มา50 ปีแล้วนะคะพอร้านเขาทำร้าน
ชามละ5 บาทนะ
จริงเหรอคะเขาขายตั้งแต่ชามละ5 บาทอะเธอคิดดูแล้วตอนนี้
ยังไม่โตเลย
หนูนี่ยังหนูน่าจะยังเป็นวุ้นอยู่เลยตอนนี้ โอ้50 บาทเธอได้เยอะมากคุณนะคะ
ครับ
นี่มีมะจ่างด้วย
ใช่แต่ก็ฉันบอกอยู่ไงว่าเขามีมะจ่างขายด้วย
เอาไปปรุงกัน
ไปเราไปปรุงกันดูเธอดู50 บาทดิโห โคตรน่ากินอ่ะมา นี่นี่อะไรไม่รู้อ่ะดูดิ น่ากินมากเธอ55 บาทมันเครื่องโคตรแน่นอ่ะดูดิ
ใช่
อันนี้ไข่น่าจะลูกหนึ่งได้นะดูดิ
โอ้โห แน่นอยู่
แน่น
มาปรุงมาแซ่บๆหน่อย
ดีดีนะวันนี้มาเย็นแล้วยังได้กินอ่ะเธอคิดดู เพราะปกติกลัวมาแล้วไม่ได้กินอีกโห มา ถ้าเป็นก๋วยจั๊บยกให้ร้านนี้เลยเพราะเขาขายกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วเธอคิดดูสิ ตอนนี้เขาเปลี่ยนมา2 รุ่นแล้วนะ ว่าฉันยังไม่แซ่บกว่าฉันขอพริกอีกสักช้อนแล้วกัน ไป เรามานั่งกันเรานั่งตรงนี้แหละ วันนี้อากาศมันไม่ร้อนด้วยเธอ สุกอ่ะมีเครื่องใน มีไส้ด้วยนะเดี๋ยวหาไส้ก่อนนี่ไส้ คือ55 บาทนี่คือ ได้เครื่องแน่นฉันว่าเครื่องนี่เผลอๆได้เยอะกว่าเส้นอีกนะ คือจ่าย55 บาทหรอนี่คืออีกดูดิ
เยอะมาก
เยอะมาก จริงเนาะเครื่องแน่นกว่าเส้นอีกอ่ะ ว้าว
อ่า
เธอมาดู ฉันยังไม่อยากคนนะดูพริกฉัน เอาให้เบิร์นไปเลยโอ้โห
โอ้โห
ดูเครื่อง
โอ้
ดูไข่อันนี้ ถ้วยนี้แจมสั่งเป็นพิเศษมานะคะในราคา55 บาทเธอดู เนื้อ ทั้งดูดิหมูกรอบเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้น่ากินอ่ะ
โอ้
ให้เป็นก้อนเลย
เนื้อเนาะลุยๆเลยไปเปื่อยเลยแล้วก็มีหมูกรอบมีไส้ พิเศษนี่ได้ไข่ประมาณลูกหนึ่งเลยนะ
โอ้
มีเลือดเธอจุกมาคนกันมา
โหน่ากิน
มันต้องเธอแล้วน้ำเขาดู texture ดิความข้น น้ำข้นนะเธอดูดิ น้ำข้นอยู่นะ มาเรามาลองกินกันก่อนดีกว่า
อ่า
อ่ะ ฉันขอเริ่มด้วยหมูกรอบก่อนเลยว้ายอีนี่ ดู
กรอบ
หมูกรอบกับเส้นของเขานะ อร่อยมาก ต่อมา
เส้นเขาดีนะ
แต่เขาหนุกหนักเลยเธอแล้วแบบ
เส้นกันหนุก
แต่ฉันชอบตรงที่ว่าเครื่องเขาแบบเขาให้แน่นๆนะแล้ว50 บาทเนี่ยคือได้เยอะจริงๆ
มีอะไรมีตับ
ใช่อันนี้ตับ เครื่องใน
กิน
อร่อยมาก เชื่อเลย ถ้าพูดถึงก๋วยจั๊บต้องลุงประยุทธ์เท่านั้น
อืม
เลิศอันนี้ฉันโอเคมาก
คือคนที่อยู่ในสะพานใหม่ต้องโดนนะครับ
เธอแล้วคิดดูเจ้าของไม่อร่อยเขาอยู่ไม่นานได้ถึง50 ปีแล้วเขาขายกันตั้งแต่รุ่นพ่อคือตอนนี้เป็นรุ่นที่2แล้วอะตลาดอยู่คู่กับตลาดมา50 ปีคิดดู
ดูคนซื้อไม่หยุดนะ
ใช่มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ
ซื้อทีซื้ออะไร
เธอดูดิ ที่นี่เขาสะดวกสบายนะตรงที่ว่ามี BTS ลงมาก็เจอก็สามารถมากินร้านนี้ได้ แล้วถ้าสมมติใครขับรถมามีลานจอดด้วยเธอ ลานจอดกว้าง ของตลาดยิ่งเจริญนี่ใช่ใช่มันจะมีลานจอดหูได้เยอะมาก
ยิ่งเจริญสแควร์
สามารถเดิน
จอดแล้วก็เดินเดินมาแล้วก็ถึงร้านคุณลุงเขา
ใช่แล้วก็มีโต๊ะให้นั่งเยอะมากด้วย ยังไงฝากอุดหนุนร้านประยุทธ์ก๋วยจั๊บด้วยนะคะยังไงแจมขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย